สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกเก้ามวยดีวิถีไทยนะครับประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับถ่ายทอดสดช่วงเวลาบ่ายสามถึงห้าโมงเย็น คู่แรกนั้นก็จะเป็นศรีธนญชัยซูจิบะหมี่เกี๊ยวพบกับทางด้านเทพฤทธิ์โชติบางแสนพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสองปอนด์คู่ที่สองก็จะเป็นทางด้านสมิงดำลูกสวนวันนี้เจอกับคู่ปรับเก่านะครับเจ้าบาบัก เพชรภูทองนะครับหรือเจ้าบาบักชอรัตนชัยพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบต่อหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดปอนด์ วันนี้สมิงดำเคยแพ้มาก็ต่อให้หนึ่งปอนด์อีกครับวันนี้ คู่ที่สองตัวที่สามนะครับจะเป็นราชศักดิ์ทีเด็ดเก้าสิบเก้าวันนี้ เจอกับทางด้านซุปเปอร์บอลสิทธิยอดธงต่อน้ำหนักปอนด์หนึ่งกับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าต่อหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ และคู่เอกของรายการวันนี้ก็จะเป็นเฮอรัม ดับเบิลยู เอ็ม ซี ละไมมวยไทยพบกับทางด้านนนทชัยจิตเมืองนนท์พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบหกปอนด์เป็นรายการมวยประจำวันนี้นะครับมาดูน้ำหนักคู่แรกนะครับคู่แรกนั้น ทางด้านศรีธนญชัยมา หนึ่งร้อยสองจุดสอง ลดไป ศูนย์จุดสอง ส่วนเทพฤทธิ์มาหนึ่งร้อยสองปอนด์เท่าพิกัด สมิงดำลูกสวนมา หนึ่งร้อยสี่สิบจุดห้า ลดไป ศูนย์จุดห้า ส่วน บายบัก มา หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ลดไป ศูนย์จุดหนึ่ง ราชศักดิ์ทีเด็ดเก้าสิบเก้า มา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เท่าพิกัดส่วนทางด้านซุปเปอร์บอลก็มาหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์เท่าพิกัด เฮอรัมมา หนึ่งร้อยสี่สิบหกปอนด์เท่าพิกัดนะครับส่วนนนทชัยมา หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดหนึ่ง ลดไป ศูนย์จุดหนึ่ง นี่เป็นน้ำหนักเมื่อเช้าแฟนคลับก็อย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอดนะครับ แอท พี เค สองสี่ เป็นไลน์พักยกระบบอัตโนมัตินะครับที่เดียวจบครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับก็ไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย หากกรอกข้อมูล แล้วหรือเข้าไปดู รายละเอียดต่างๆติดขัดหรือไม่เข้าใจตรงไหนโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ ผมพร้อมที่ให้คำแนะนำตลอดเวลานะครับ ต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบผมนะครับคู่แรกนั้นศรีธนญชัยซูจิบะหมี่เกี๊ยวนะครับหรือเจ้าน้องแว็กตัวนี้ฝีมือดีเช้ามาลดน้ำหนักอยู่ ศูนย์จุดสอง รูปร่างใกล้เคียงกันแต่ว่าฟอร์มการชกช่วงหลังในสองไฟยังไม่ชนะใคร แต่ส่วนทางด้านเทพฤทธิ์คู่ชกนะครับตัวนี้เข่าในเหนียวหนึบแข็งแกร่ง ปอดใหญ่ปลายแรงนะครับ ช่วงนี้เรทยังไม่เปิดนะครับแต่ผมก็ยังชอบไปที่ฝีมือ ความฉลาดของศรีธนญชัยซูจิบะหมี่เกี๊ยว ถ้าจะแพ้คงพลิกแพ้ท้ายๆเข้าแล้วอย่าลืมออกตัวบางทุนเอานะครับ คู่ที่สองสมิงดำลูกสวนพบกับทางด้านบาบักนักชกจากเขมรนะครับจากกัมพูชาสมิงดำเคยแพ้มาวันนี้สมิงดำต่อให้ปอนด์หนึ่ง รูปร่างอยู่ที่บาบักนะครับสูงยาวใหญ่เขาในแข็งแกร่งสู้ดีส่วนสมิงดำมีหมัดหนักเตะขาต่อยหมัดรุนแรง วันนี้ต่อปอนด์หนึ่ง น่าจะล้างแค้นได้สำเร็จ ผมให้เป็นทีเด็ดนะครับลุ้นนับนอกได้สมิงดำลูกสวนนะครับ คู่ที่สามของรายการนะครับราชศักดิ์ทีเด็ดเก้าสิบเก้าวันนี้ต่อปอนด์หนึ่งให้กับซุปเปอร์บอลสิทธิยอดธงราชศักดิ์เขาในแข็งแกร่งซ้อมอยู่กับเฮียตีทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับ มวยตัวนี้ถ้าเปรียบเทียบต่อน้ำหนักปอนด์หนึ่ง ไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะว่ากระดูกมวยคนละเบอร์ การผ่านมวยกระดูกมวยดีกว่ากันเยอะนะครับถ้าสู้จริงร้ายมาก ผมให้เป็นทีเด็ดเลยนะครับราชศักดิ์ทีเด็ดเก้าสิบเก้าไม่มีอะไรในกอไผ่เนี่ยมวยคนละเบอร์ และคู่เอกของรายการวันนี้เออดำนะครับนักชกจากตุรกีตัวนี้หนักแรงเข่าในแข็งแกร่งขวางหน้าดันแทงต่อยท้องสลับใบหน้า ร่างกายดีเจอกับนนทชัยนนทชัยจิตเมืองนนท์สูงยาวเข่าแหลมแข้งขวาเนียนนะครับซ้อมอยู่ทีมงานผู้จัด ความเป็นมวยนนทชัยดูจะดีกว่านิดๆแต่ว่าความแข็งแกร่งความแข็งแรงอยู่ที่เฮอดำ เรทเปิดมานะครับถ้านนทชัยเป็นต่อลงทุนรองครับรองที่เฮอดำลุ้นน้ำนอกได้ด้วย บูยันห้ายกร่างกายดีนะครับต่อยท้องสลับใบหน้าเข่าขวางหน้าดันแทง ไม่เป็นรองนะครับร่างกายวันนี้น่ารองมากครับเฮอดำ ดับเบิลยู เอ็ม ซี ละไมมวยไทยนะครับ สรุปมวยรักมาชอบวันนี้นะครับคู่แรกชอบไปที่ศรีถนนใจฝีมือดีกว่าต้นๆเข้าไปก่อนค่อยตัวบังทุนเอานะครับคู่ที่สองชอบไปที่สมิงดำลูกสวนต่อยท้องเตะขา ต่อยท้องสลับใบหน้าลุ้นนับนอกได้วันนี้น่าจะล้างแค้นได้สำเร็จครับต่อปอนหนึ่งไม่มีปัญหานะครับคู่ที่สามราชศักดิ์ทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับของผมวันนี้มองว่าราชศักดิ์เป็นทีเด็ด เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เลยนะครับ ไม่มีอะไรในกอไผ่วันนี้กระดูกคนละเบอร์และคู่เอกของรายการวันนี้รองไปที่เหอรำนักชกจากตุรกีตัวนี้แข็งแกร่งต่อยท้องสลับใบหน้าขวางหน้าดันแทงเก่งครับมีอนาคตมวยตัวนี้ปลอดใจปลายแรงร่างกายดีด้วย วันนี้ทั้งหมดชอบแดงนะครับ ทีนี้ก็อันนี้ก็กราบขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับที่อยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอดนะครับจงโชคดีร่ำรวยนำเงินนำทองกลับบ้านฝากลูกฝากเมียพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ